ยังไม่ใช่
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เข้าสู่ที่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันครับเพื่อเป็นกำลังใจ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์ เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ห่างหายกันไป วันหนึ่ง น่าจะ
หนูก็อยู่ในถ้ำอะ
จะวันหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็วุ่นมั่งนะ
หนูต้องไป
มีธุระ เอ่อ
แล้วหนูก็จะมาลองสิ
มันยุ่งๆอยู่ครับ
หนูว่า
ก็ไม่ค่อยได้หาพระเต็มที่ก็เลยไม่ค่อยมีจะมา ก็ไม่ได้ของก็เลยไม่อยากจะ นั่นก็ได้มานิดหน่อยก็แบ่งเก็บไว้ รวมๆกันครับเพราะว่าบางวัน ออกไปสาย
ในถ้ำ
ไม่ได้เลยได้องค์หนึ่งมั่งบางที
ไปมา
ไม่เจอของมั่ง ก็ไม่ได้เลย ก็มาวันนี้ก็รวมๆกัน กับวันก่อน
มันยังยาก
ก็โอเคได้มาแบ่งปันกัน
ไม่รู้
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็เริ่มกันจากองค์แรกครับ ไอ้ ขุนแผน หลวงปู่ทิมครับนี่ เนื้อออกชมพูนะครับองค์เนี้ย
ไปงาน
ด้านหลังตะกรุดสองดอก
ไปน้ำ
มีจีวร
คงไปข้ามแล้วอ่ะ
นี่ครับ
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่ๆนะ นี่ เนื้อออกชมพูนะครับองค์นี้
ที่ผมลงที่ไหน
มีจีวรตะกรุดสองดอก
ที่ผมลงที่
นี่ครับ นี่ครับ นี่ตะกรุดเนื้อออกชมพูนะครับตรงนี้
ก็ตรงนี้
นี่
แต่ว่า
นี่ครับหน้าตา
จะมาตรงนี้แล้วก็ ที่หนูลงไปเฉยในถ้ำตรงนั้น
นี่ครับโอเคนะครับเนื้อครับ เนื้อจะออกชมพูครับองค์เนี้ย มองผ่านไปครับองค์แรก
ใช่
องค์ต่อมาครับ
มาอยู่
เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ
ทีมไหนเอาอยู่
องค์นี้ดูดูเหมือนจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านหรือเปล่าครับนี่ ก้นช่อนะช่อ เป็นช่อกดด้านหลังนะ
แต่มันก็
นี่ช่อบางทีไม่ค่อยกลางหรอกบางทีก็ ส่วนมากก็จะอยู่ริมๆด้านหลังนี่แหละเขาว่า
ยิ้ม
ก็แล้วแต่องค์นะพี่นะแต่ว่าส่วนมาก ก็จะประมาณนี้แหละต้นช่อเนี่ยเนี่ยช่อให้นี่เลย องค์นี้ลงรักเก่านะพี่นะ จุ่มรักเดิมเนี่ยครับเดี๋ยว ดูใกล้ๆหน่อย
หนูก็มาถึงทีนี้
นี่ครับ
หนูไปได้แค่ทีนี้
นี่ครับ
ไป
ดูครับนี่
นางก็นาง นางแล้ว ก็มันก็โดนนาง
รักทั้งองค์ครับนี่ นี่ครับ ก้นนะพี่นะช่ออยู่ตรงเนี้ยริมริมด้านหลัง เยื้องๆด้านหลังหน่อย
จะอยู่กลางใกล้ขึ้นมาแล้ว
เนี่ยส่วนมากก็ติดติดเยื้องๆด้านหลังแหละ
อยู่ใกล้
พระ นะ ถ้าเป็นบล็อกบล็อกใหม่ๆพระที่ว่าสร้างยุคใหม่ขึ้นมาถ้าช่อก็จะอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย
นิ่งนิ่งนิ่ง
นะโบราณก็จะติดไม่ค่อยตรง
นิ่ง
บางทีติดเยื้องหลังๆนะ
นิ่ง
นี่ครับ ลักษณะก็ เนี่ยบางทีช่ออยู่ตรงเนี้ยบางทีฮะ เนี่ยช่ออยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเทเงี้ย นี่ครับ คนช่อ ผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับเหมือนกัน แต่พิมพ์นี้มันหน้าเหมือน องค์อะไรที่ผมเคยเห็นแวบๆอะอะไร
ขนมแค่
หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพิมพ์อะไรอะไร
ใจ
เขาเรียกอะไรอะพิมพ์ ทับทิมสยามอะไรไม่รู้
เดี๋ยว
เออผมดูก็เออ
มาขึ้นมา
เนี่ย พิมพ์ตื้นครับ
อยู่คือ
เนี่ยเรียกพิมพ์ตื้น เนี่ยครับ องค์องค์ตอนแรกองค์เมื่อกี้ผมดูว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะน่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้าน องค์เนี่ยผมดูแล้วเป็นพิมพ์ตื้นพิมพ์อะไรที่ว่า อะไรผม มันผิดถูกขออภัยนะเขาว่าอะไรกำนันอะไรทางพิจิตรอ่ะ มีองค์หนึ่งอ่ะที่ว่าเป็นองค์ตาราเลยอ่ะ คล้ายๆนะผมดูแล้วเหมือนจะ อืม แต่ว่าฟอร์มโดยรวมโอเคอ่ะผมดูแล้วชอบ นี่ครับดูนะครับ
หลบไปที่ดู
นี่ครับ
น้องหนูมาถึงกองข้างนี้แล้ว
นี่นะพี่นะ
ตอนนี้ขึ้นมาดูว่าค่ะ
นี่ครับ
น้อง
นี่ครับ
หนูไหมตอนนี้คำคำ
ไม่มีมือรองครับองค์นี้
ว่าได้มาถึงข้างหลังแล้ว
นี่ครับ
โอ้แค่ ยิ้มจะมาถึงอ่ะ
นี่ครับ ผิวประมาณนี้ครับพี่นี่ช่อ อืมนี่ครับ
โอ้ถึงแล้ว
โอเคครับ
แล้วมองตรงนี้
องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จครับองค์นี้ บอกเลยจัดจ้าน
ใช่ไหมคะ
เนื้อนี่ปึ๊กปักเลยนี่ดูนะพี่นะ ส่วนตัวผมดูเป็นเจดีย์แหละ แต่พี่ๆดูเอาแล้วกัน นะส่วนตัวผมอะผมดูเป็นเจดีย์ ดูเนื้อหาก่อนนะพี่บอกเลยองค์เนี้ย สุดจัด สุดจัดจริงๆ ช่วงหลังนี่ผมขยับกล้องครับอะไรมันไม่ค่อยอยู่ที่เดิมนะพี่นะ แล้วแต่บางทีบางวันมานั่งโป๊ะวางกล้องตรงไหนบางทีวางไฟตรงไหน วันนี้ก็เอา ไม่มีอะไร ไอ้ ไฟผมก็เป็นไฟแบบนั่งอ่านหนังสือ ฝาโคมไฟอะคอเตี้ยๆต่ำๆนะ นี่ก็เอาเก้าอี้มาวางใกล้ๆแล้วก็วางบนเก้าอี้ ก็ทุลักทุเล ตาม อัตภาพแล้วผมอะไม่มีเครื่องมือเครื่องมือ ถ้ามีโคมไฟคอยาวๆก็เหมือนจะเข้าท่าหน่อย อันนี้มันคออันนี้เป็นเม็ด เนี่ยดูพี่ดูเนื้อนะพี่นะนี่เป็นเม็ด มวลสารดูนี่ ก็มีนะพี่นะไม่ใช่ว่ามีดูเนื้อหาดูที่เนื้อหานะพี่นะนี่ เนี่ยผมบอกเลยอะองค์เนี่ยจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เนี่ยแต่ผ้าสภาพใช้แค่นั้นเองเนี่ย เม็ดดำเม็ดแดงนะพี่นะดูดูกันชัดๆนะ เนี่ยสมเด็จองค์เนี่ย นี่ฮะดู บางทีก็มีเหมือนเหมือนเม็ดเศษโมงเศษไม้นะเนี่ยเนี่ยเม็ดส้มๆแดงๆเนี่ย เม็ดดำเนี่ยพี่ เนี่ยฮะเนี่ยดูก็ชัดๆเลยพี่เนี่ยมวลสารเนี่ย เนี่ยฮะ ชัดๆเลยเนี่ยพระมันจะสภาพใช้หน่อยลอยๆหน่อยแต่ว่าโอ้โหเนื้อเก่าจัดเก่าจริงครับเนี่ย ดูนะพี่นะเนื้อหาเนี่ย เนี่ย ให้ดูกันชัดๆจะๆอย่างเงี้ยพี่นี่
เรียนรู้ของกับหน้าไป
สายสมเด็จเนี่ยดูแล้วผมผมว่าต้องชอบแน่เนี่ย อันนี้น่าจะแบบลดขูดหน่อยนึงนะ
ต่อมาบอกว่าให้หนู
นี่ครับ
น้ำ
เนื้อจะออกโซนโอ้โหมวลสารหยาบ นี่ครับ
มาเลย
นี่ครับโอ้โหครับองค์เนี้ย ดูนะพี่นะ แต่องค์จะใช้สึกหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคยังเห็นฟอร์มเห็นพิมพ์อยู่เนาะ แต่เนื้อหาเนี่ยผมบอกเลยเลยสุดจัดประหลัดบอกนะองค์เนี้ย เนี่ยนะพี่นะ โอ้โหถ้าอย่างเงี้ยนะ พูดแบบ ไม่ได้อายนะ อยู่กับคนขายเป็นนะต้องว่ากันหลัก แสน
มาเล่นมา
เออ เออ
เดี๋ยวหนู
ไม่ได้โม้เนี่ยจริงๆนะแต่ว่าผม เอามาในราคาแบ่งปัน เรานิทานโม้หน่อยเผื่อเผื่อพี่ๆเอ้ย เอาละหูเบาละเริ่มเชื่อผมแล้ว นั่นนะนะนะฮะให้เห็นนะเชื่อไม่เชื่อดูเอานะพี่นะ พี่พี่ป้าป่าทั้งหลายนะนี่นี่ บางทีโม้ไปก็ไม่นั่นหรอกเนาะ นี่ให้ดูชัด นี่ดูชัดนี่
เดี๋ยวก็
จริงๆนะถ้าคนเล่นมันเป็นเขาเคยเนี่ยนะ บางทีเสี้ยวๆเล็กๆแค่มุมๆแค่นี้ก็ขายกัน
ให้นางมารับเรา
เป็นหมื่นแล้วนะบางทีนะ
เพราะว่าน้องยังไม่มารับหนูเลย
มันอยู่ที่ฝีมือนะผมก็ไม่ได้ว่านะเราฝีมือเรา ขายได้แค่นี้เอง เนี่ยอันนี้องค์เนี่ยเต็มฟอร์มเต็มองค์ด้วยทำเนี่ย เนี่ยดูดิ ผมดูเป็น ส่วนตัวผมเนี่ยดูน่าจะเป็นเจดีย์เจดีย์หรือเปล่านะ เนี่ยนะพี่นะผมดูน่าจะเป็นเจดีย์หรือเปล่าเนี่ย นี่โอ้โหพี่
มาบอกใครบอกว่าให้ไป
ลอยหน่อยเนาะแต่ว่ายังเต็มองค์แล้วพี่นะ เนี่ย นานๆมาทีแต่ว่ามีคุณภาพนิดนึงอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยแล้วกันครับ แต่ว่าถ้าชมแล้วไม่ชอบก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ชมมันผ่านก็ได้ ถ้าถูกใจก็ชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
บอกคุณย่าหนู
ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ผม ตัวน้อยๆนะ ก็พยายามมาทุกวันในช่วงนี้พอดี มีธุระช่วง อะไรธุระแบบส่วนตัวนิดนึง
อยากไปที่หน้าหนู
ครับ ยุ่งนู่นยุ่งนี่วิ่งไปวันก่อนอย่างที่ คลิปก่อนอีพีก่อนพูดแหละมีธุระวิ่งไปไม่พามาสององค์ วิ่งออกเย็นอีกแต่ก็ช่วงนี้ก็ธุระ มันเยอะอยู่
ใครเขา
ก็เลยวันหนึ่งเลยไม่ได้หาพระเลยวันก่อน
ว่าเรียกก็เหม็น
ไม่ได้ว่าเหนื่อยเฉยๆนะแต่ว่ามีธุระที่ต้องทำอ่ะ
ที่ที่เราบอก
นะวันนี้ก็มาประจำการ
ไปอ่ะ
หาของที่สวยมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิม นะองค์ต่อมาเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหาโซนหนึบนุ่ม นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่เลยครับนี่องค์เนี่ย ผิวไม่ถลอกปอกเปิกออกเลยเนี่ยดูเนื้อครับพี่ ดูเนื้อครับนี่ พิมพ์ใหญ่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  สวยสุดสุดองค์เนี่ยไม่มีสึกชำรุดเลย เต็มองค์เต็มฟอร์มเลยดูดิพี่ ดูนะครับนี่ อือหือ โอ้โห เจ้าประคุณเอ้ยไปหาได้มายังไงนี่ดูเนื้อพี่นะ เม็ดแดงหรือเปล่านี่นี่พี่ดูดิ ดูเนื้อพี่ดูเนื้อ มวลสาร ความหนึบนุ่ม นี่ขององค์พระนี่
แค่เก่ง
ดูนะครับนี่ เม็ดเทาเม็ดอะไรก็ตามภาษาเซียนก็เรียกบางทีก็ผมก็พูดไม่ถูกนี่ เม็ดเทาเม็ด
หนูอ่ะ
อะไรอะ มวลสารที่ว่า
เรียน
จะมีอ่ะนี่ ดูครับขอบ นี่เม็ดแดง นี่ครับโฟกัสผม กล้องผมก็เด้งไปเด้งมาอยู่ นี่นะครับนี่ นี่ก็อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
ต้องโมใหม่
เนี่ยครับ ดูครับหนาปึกไม่มีชำรุดอุดซ่อมใดๆเลยผมดูนะ เนี่ยดูเดิมๆเลย โอ้โห ดูข้างหน้าพี่นี่ พิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหหน้าเป็นแบบหน้าเรียวมาตูมหน้าตะกแตนหรือว่าอะไรเขาว่าน่ะ ก็พูดไปนะ พูดไปไม่รู้เรียกหน้าอะไรมั่ง นี่ครับดูด้านหลังครับ หนึบนุ่มครับองค์เนี้ย ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ สมเด็จเด็ดพิมพ์ใหญ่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 
ป้าเขา
โอ้โห
เขาก็ไม่รู้
ครับ
ว่า นักตรงไหน
ขอเสียงนะครับ นี่ดูครับนี่นี่ ดูความหนึบเนี่ยพี่เห็นไหม สมเด็จนี่มันต้องมีความหนึบนุ่มนะ นี่ นี่ดูดู หนึบนุ่มนี่อ่ะพี่นะ อ่ะดูแค่นี้ก็เห็นจะจะแล้วเนี่ย
มาสีโมมา
ก็ ทิ้งกลางกันเข้ามาครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ Line เบอร์เดียวกันครับ add Line มาทักสอบถามได้ ถ้าใจร้อนก็ ตีกลางเข้ามาครับ นี่ครับดู
ตามหนูมา
นี่โอ้โห พี่เอ้ย ให้ไว้หน่อยนะอ่าถ้าชอบก็จัดไป อ่า เอา ลืมองค์ด้านล่างครับวันนี้ลืม เนี่ย ปกติลืม ต้องเอาตะกรุดดอกนี้ขึ้นก่อนนะตอนแรกลืม นี่ครับ ลาย ถักไปถักมาตายตะขาบอะไรอะไรตายเนี่ยก็อย่ายึกยักยึกยักเนี่ย ก็พยายามเล่นทุกสายนะ ขายทุกองค์อย่างสโลแกนของผม เล่นทุกสายขายทุกองค์ เนี่ยครับ ตะกรุด ไส้ตะกั่วนะครับนี่ ดูครับ ความยาว ก็เนี่ยครับ ดูครับดูครับผมก็บอกไม่ถูก เนี่ยครับประมาณนี้
ตามหนูมา
เนี่ย นี่ นี่ครับประมาณนี้ ดูครับ ตะกั่วเก่าครับสภาพใช้มาหน่อย นี่ครับ ถือ ถือ กล้องไม่ถนัดเลย นี่ครับเชือก ใช้มานะครับองค์นี้ นี่ครับลายเขาเรียกลายอะไรไม่รู้นะพี่นะ นี่ครับ นี่ฮะดูตะกัว ใช้มา โฟกัสผมนี่ก็นี่ครับ นี่ตะกัวเก่า นี่ นี่อีกฝั่งหนึ่งมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับดูครับ ประมาณนี้ครับไม่รู้ท่านไหนครับเกจิสายไหนไม่รู้ครับ อชอบทักทายมาครับ มาถึงองค์ต่อไปครับ เป็นพระแก้วมรกตครับ เอามานำเสนอครับเผื่อ มีลูกมีหลานเอาไปให้ห้อยบูชาได้ครับเป็นเลี่ยมเงินครับเลี่ยมเงินเก่า เนี่ยพระแก้วมรกตไม่รู้ออก เกจิวัดไหนไม่รู้ เขอะๆบานๆนะ ไปทำความสะอาดหน่อยนะครับนี่ มาแบบบ้านหน่อยเนี่ยเลี่ยมเงิน ห่วงเชื่อมเลี่ยมเงินวะ เนี่ยครับ
ถ้าพี่หมีแล้ว
นี่ครับ ไม่รู้เกจิสายไหนครับนี่
พี่หมี
พระแก้วมรกต เลี่ยมเงินครับ
ไม่พี่หมีมันตามหนู
นี่ครับ นี่ครับเลี่ยมเงินครับ
พี่หมี
โอเคครับ โอ้เล็บดำเหมือนเดิมนะครับของผม เล็บดำเหมือนเดิมขออภัยครับ ทำงานทั้งวัน
ว้าว
ทำงานทั้งวันละได้พันห้าเดินไปเดินมารับห้าพันเฮ้ยเพลงไทยไม่รู้ผม ถึงแล้วมาเองเลย องค์ต่อไปครับ
ตายเลยว่า
เป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมนี่ครับ ผมดูหน้าแล้วเอ้ยหน้านี้น่าจะทันท่านเพราะว่าถ้าหน้าอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าแบบยุคหลังอะ มันก็ดูแล้วมันคนละหน้าเออเนี่ยหน้าผมเนี่ยผมว่าเออผมเนี่ยแต่ แต่เรื่องบล็อกเรื่องพิมพ์เนี่ยผม ไม่แม่นนะครับ แต่จำคร่าวๆหน้าประมาณนี้แหละ ที่ว่าทันท่านนะที่เขาเล่นกัน น่าจะประมาณเนี้ย อ๋อแต่ว่าผมไม่รู้บล็อกนะครับแต่แต่เอาเอาเป็นว่าไม่รู้ปีแล้วกันเนี่ยแต่หน้าผมว่าหน้าโอเคอะหน้าน่าจะทันท่านที่ว่าหน้าที่เขานิยมเล่นกันอะ นี่ครับ เนี่ยดูนะครับ นี่ครับ สวยเดิมเลยครับองค์เนี้ย เนี่ย สวยๆเลย
น้อยเอาไว้มองค่ะ
นี่มือสั่นอีก นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็กินก็กินคำว่า มองอยู่ทั้งให้ไว้เหรอบอกว่าไม่เต็ม
นี่ครับมาต่อกันนะครับนี่ พอดีมืดแล้วครับไปปิดประตูหน่อยยุงเข้า นี่ครับ นี่ครับดูนะครับ ไม่รู้บล็อกไหนพิมพ์ไหนมั่งมีรู้กี่บล็อกกี่พิมพ์ก็ไม่รู้แล้วพี่นะ นี่ครับ ดูครับ โอ้มาเห็นเล็บอีกแล้วผมก็อายเล็บตัวเอง ขออภัยย่างสูงครับเล็บก็เริ่มยาวอีกแล้วเหมือนเดิม ขอบตัดนะครับ มุมนี้ผมยังไม่ค่อยถนัดนะ ดีมุมโต๊ะเก่ามัน มัน มันมีอุบิเหตุยัง ก็เลยมาขยับมา เอามุมกล้องตรงนี้นี่ครับ ขอบตัดนะครับ มือจะสั่นๆหน่อยนะครับ
เกมนี้มันจริงอ่ะ
อยากซูมให้เห็นไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนี่ครับ นี่ครับขอบตัดนะครับ อ๋อนี่ด้านหลังนะครับ เอ้ยปิ้นดีนะครับนี่ ขอบปิ้น
เกมจริง ใครบอกก็ให้มาค้าล่ะ
นี่ครับ ขอบตัดก็ปิ้นดีนะ
ไม่เอาเกมนี้
นี่ครับขอบตัดดูตัดปิ้นดีนะ
เกมนี้นี้นะ
เนี่ยพอออกมุมกว้างแล้วก็เห็นเล็บผมเลย ผมไม่อายหรอกแต่ว่ามันน่าเกลียด ก็ขออภัยอย่างสูงครับ
ทำไมนะ
ขออภัยท่านท่านท่านคุณชาย คุณหญิงทั้งหลาย <laughs> ท่านเจ้าคุณ <laughs> ผมมันเด็กบ้านนอกชาวนานะ นี่พูดดีๆเหมือน
เลย
เหมือนไพร่ <laughs> เลย ไม่รักสะอาดเลยแต่ก็รักสะอาดอยู่ครับแต่ว่ามันยาวเร็วบางทีทำงานทั้งวันนะ เดินทั้งวันเนี่ย ก็บางทีก็ ไม่มีเวลาจริงๆบางทีก็พยายามนั่นแหละรักสะอาดอยู่ ก็จริงๆผมก็อาบน้ำก็นั่นอยู่ แต่เรื่องจะไป เข้าร้านเสริมสวย อะไรเล็บเนี่ยกับผมก็ไม่ใช่ละ <laughs> ผมไม่ถึงกับสำอางขนาดนั้นนะอืม เนี่ย ขออภัยนะครับแต่ว่าเล็บนั่นนะน่าเกลียดไปหน่อยนี่ครับ เหรียญหลวงเต้าหลวงปู่ทิม ผ่านไปเลย อืมมาองค์ต่อไป ได้มาเดินเนี่ยนะพี่นะนี่ ได้มาเนี่ย นี่ ผมได้มาเนี่ยผมแกะดูรอบหนึ่งแล้วล่ะโอเคเลย เนี่ยให้ให้ให้เอามาใส่มาให้ดูเดิมๆแบบอย่างเงี้ยผมว่าผมได้ ได้มาแบบ อะไรอะแบบกรอบๆอย่างเงี้ยนะเขาใช้มาอย่างเงี้ย เอ๊ะมือมือมือ กล้องผมซูมมัน เนี่ย เนี่ยผมได้มาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมแกะให้ดู ให้รู้ว่าผมได้มาแบบนี้ไม่ใช่มาได้มาแบบลูกเปล่านะครับนี่ นี่ครับ เรื่องแกะพระนี่กับผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไม่ค่อยเก่งหรอก นี่ครับออกมาแล้วนะครับนี่ ดูนะครับ
มอง
นี่ครับนี่ครับดูนะครับนี่ ดูครับเนื้อผมดูแล้วเนื้อมันออกชมพูนะครับ ลูกอมเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อพี่ๆนะเห็นเลยเนาะ เนี่ยให้ไวเลยนะครับผมว่าเออสวยดีเอ้ยองค์นี้ ผมว่าได้ตังค์พี่ๆป้าๆอีกแล้วนะองค์เนี้ยนะ เนี่ย เนี่ยแต่บอลก็ตามสภาพนะพี่นะ นี่ครับดูบอลนะ นี่นี่เดี๋ยวแชร์ให้ดูนานๆหน่อยตรงบอลเนี่ย ก็หันลอกหลุดหน่อยนึง เออกล่องผมเนี่ยส่ง ใจอยากได้อะไร ก็ที่ว่าแพงๆนะแต่ดู ดูแล้วเหมือนจะไม่ไหวอะหลาย หลักหมื่นเลยอะผมนี่นี่เป็นรอยน่าจะเป็น รอยกรอบนะพี่นะเดี๋ยวผมส่องอีกรอบนึง เพื่อความมั่นใจเออ รอยครับรอย รอยขอบไอ้เนี่ยครับนี่ เวลาเขาใส่พระน่าจะโดนขอบเนี่ย ขอบมันกัดนะผมว่า เป็นรอยนะ แต่ไม่แตกนะผมดู ไม่มีแตกหรอก เป็นรอย รอยตลับรอยกรอบมันเฉยๆเนี่ยครับ ไม่มีแตกครับ นี่ครับไม่มีแตกนะพี่นะมันเป็นรอยโดน ขอบนั่นเฉยๆบางทีไปใส่แล้วมันโดนขอบ นี่ครับเนื้อออกชมพูครับโอ้โหดูนะ เนี่ยครับ ทางตาดูเลยครับ ไม่ได้แบบหลับหูหลับตาพูดครับนี่พูดแบบให้เห็นเลยเนี่ยนี่ ดูครับพอไหวไหมครับถ้าชอบใจก็ ทักทายกันเข้ามาครับ นี่ครับประมาณนี้ลูกอม ก็ต้องตีเล่นหาเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดระหารไร่แล้วครับผิดถูกขออภัย เพราะว่าผมก็บางที รวมๆหน่อยผมก็ยัดอย่างเดียวเหมือนกัน เอาคำๆบ้างบางที บางทีพี่ๆไหนที่ว่าแบบ ดูแลไร้สาระก็ ขออภัยอย่างสูง เห็นบางทีบางท่านเนี่ย เขาอาจจะมี เป็นคนแบบหลักการเยอะหน่อยก็บางทีก็อาจจะดูผมค่อนข้างลำบากนะบางทีผมก็ไร้สาระบ้างนะแต่ว่าก็ยังถือว่าก็พอ แซมๆความรู้ความหลักการอยู่ แต่ว่าโดยอารมณ์ส่วนตัวผมว่าเป็นคนบางทีสนุกสนานบ้างติดสนุกบ้างนิดนึง เพื่อกันเป็นการไม่เบื่อแล้วกันนะครับบางทีเอา นั่นเยอะก็เดี๋ยวก็จะเบื่อกันไปซะนะองค์ต่อไปครับ นี่ครับตรงเนี้ย ผมดูนี่ชอบเลยส่วนตัวชอบเลย ตีหาเนี่ยเล่นหาเนี่ยผมต้องดูเป็นหลวงพ่ออะไรของนาควัดห้วยจระเข้นะทางนั่นแหละผมให้ผมตี นี่ครับ นี่ครับ เป็นแต่องค์นี้เป็นดูดูแล้วเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยจะตีเข้าลองพิมพ์ก็ได้เป็นองค์ต้นแบบก็ได้นะพี่นะเนี่ยองค์เทหล่อเนี่ย อันนี้จานมือนะพี่นะนี่ ตะกั่วทั้งองค์ครับนี่จาน เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ย โอ้ยเนี่ยไม่เคยเจอหรอกเนื้อตะกั่วเนี่ย มันมุมมือผมจับกล้อง ไฟก็มัน อยู่ในองศาที่นั่นด้วย ตามมีตามเกิดละแต่ละคลิปผมอะ นี่ครับจานมือนะครับนี่ จานมือครับนี่ นี่ครับ นี่ครับจานจานฝั่งนี้ แล้วก็น่าจะจานด้านหน้าด้วยหรือเปล่านี่ตรงนี้ตรงเข่าเข่าสองข้างนะครับ ตรงท้อง มีตรงท้องและตรงหน้าด้วย นี่ครับ ตะไบมือแต่งเนี่ยครับดูตะไบขอบ เนี่ย นี่นี่ครับจานเก่านะครับ เขาว่าก็เล่นหลักแสนหลักล้านเหมือนกันไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่เป็นเนื้อไม่กระพัดมั้ง แต่องค์เนี้ยเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ หรือว่าอาจจะเป็น องค์ที่ว่า หายากแต่ว่าผมมีหรือเปล่านะ นี่ครับดูแล้วตะกั่วมันเป็นตะกั่วเก่าด้วยนะพี่นะ นี่ฮะดูตะกั่วตะกั่วดิ พระนี่สภาพใช้มาเนี่ยนี่นี่ตะกั่วดูนะพี่นะจานจานเก่านะครับนี่ นี่ครับ ผมดูแล้วต้องตีเข้าสายหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้แน่ นี่ครับ ถ้าแท้มาแล้วพี่เอ้ยอลังการแน่องค์เนี้ย ไม่เคยเจอด้วยเนื้อตะกั่วเงี้ย นี่ครับ อ๋อ ชอบทักทายเข้ามาแล้วกัน มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้า นี่ อุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ไอ้ไหนไม่รู้สุพรรณบุรีหรือเปล่า นะนี่ครับ นี่ครับก็สภาพใช้นะล้างมาหน่อย แต่ว่าผลตัวนะผมว่า ดูง่ายนะเอาอีกแล้วคำเนี้ยมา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 ทุกคลิปมาทุก อี พี นะ เอาแบบขำๆแล้วกัน มาก็ดูง่ายเนี่ย ไม่ใช่เซียนนะไม่เชิงสอนนะเอาแบบเป็นปริศนาธรรมหรือเปล่าไม่รู้ ดูง่ายนี่นี่ดูเอาเองแล้วกันพี่นี่ผมว่าผมส่วนตัวผมผมว่าดูง่ายนะ นี่ครับ นี่ครับ พระแค่สภาพใช้มาล้างมาเฉย นี่ครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ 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 ก็ประมาณนี้ครับ อุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่ครับ ก็วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบ และที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้ เป็นกำลังใจให้น้องนุ่ง และก็กราบขอบคุณอย่างสูงพี่ๆป้าๆทุกท่านที่ เป็น ไอ้อะไรอะลูกค้าติดตาม อุดหนุน เช่าหาผมเลยมา หลายท่านเลย ขออภัยที่ไม่กล้าเอ่ยนามนะบางทีไม่ได้ขออนุญาตท่านก็มี อี พี หนึ่งคลิปหนึ่งเคยที่ว่าเคยพูด ไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ท่านจะอนุญาตหรือเปล่าก็กล่าวเอ่ยนามมานะก็กราบขอบคุณอย่างสูง ก็ถือว่าเป็น กำลังใจให้ผมเออได้มีทุนได้เดินหา ของมานำเสนอพี่ๆมาแบ่งปันพี่ๆเรื่อยกัน นะ วันนี้ก็มีแบ่งปันกันเพียงเท่านี้ ขออนุญาตวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าว คำว่าลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ
ขอ ขอ